พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวนะครับ วันนี้ ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ เราจะมารู้ ที่มาที่ไปนะครับของข้างหน้าผมนี่คืออินทผลัมนะครับ แล้วก็ข้างๆผมนี้นะครับก็คือเจ้าของสวนที่นี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
ณัฐศิดวงปัญญา เจ้าของสวนอินทผลัมพิษณุโลกค่ะ
สวนนี้อยู่ที่อำเภอเนินมะปรางนะครับ
ค่ะอยู่บ้านเขาดิง
และบรรยากาศ บรรยากาศสวยงามมาก
ค่ะ ค่ะ
จริงๆ
ขอบพระคุณค่ะ
ชื่อเล่นมีชื่อเล่นไหมครับ
นัทค่ะ
คุณนัทคุณนัท
ค่ะ
ก่อนที่จะมา ทำสวนนี่ทำอะไรมาก่อน
ทำโรงงานขนมค่ะ
ขนมพวกไหนครับขนม
ขนมก็จะเป็นขนมไทยๆ เช่นขนมเปี๊ยะค่ะ
อืม
กะหรี่ปั๊บ ถั่วทอดค่ะ
ทำที่ไหนครับ
เอ่อ จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ปทุมแล้วคุณนัทนี่เป็นคนที่ปทุมหรือที่พิษณุโลก
เอ่อ ได้เป็นคนบึงกาฬค่ะ
อ๋อคนบึงกาฬ
แต่ว่าตามน้องมาอยู่ที่นี่ค่ะ
ทำขนมมาก่อนเอาแล้ว คิดยังไงครับมาทำสวนที่นี่
ก็ช่วงปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ครับ
ค่ะ พ่อหลวงสวรรคต แล้วก็นัทก็ได้ดูพระราชกรณียกิจค่ะ
ครับ
แล้วก็ซึมซับกับ
อืม
เกษตรผสมผสาน
ครับ
เกษตรพอเพียงค่ะ ตาม ตามศาสตร์ ตามรอยพระราชา ค่ะ
อืมแล้วมีพื้นความรู้มาก่อนไหมเรื่องสวนไม่มี
ไม่ไม่เลยค่ะค่ะแต่ว่า
แล้วทำไมต้องเป็นอินทผลัมครับปกติที่เดินปางนี่ก็จะดังมะม่วง
ค่ะ
มะม่วงน้ำดอกไม้
ค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นอินทผลัม
อ่า เริ่มต้นนะคะ แล้วก็ปลูกผลไม้เมืองร้อนเกือบทุกชนิดเลย
อืม
ค่ะ ก็แต่ว่าตัวที่ อ่า ให้ผลผลิตได้ดี ให้ ให้รสชาติได้ดี จะเป็นอินทผลัม
อืม
ค่ะ
ก็เลย
ก็เลย ค่ะ ก็เลยจัดการแบบปลูกเป็นแปลงใหญ่ค่ะ
ปลูก
ตอนแรกก็ปลูกบนพื้นที่
อืม
หนึ่งร้อยต้น
ครับ
ค่ะ ก็ไปศึกษางานค่ะ
มัน ยากไหมครับจะปลูกอินทผลัมเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างครับพื้นที่เป็นอะไรครับเป็น
เป็นดินลูกรังค่ะ ดินลูกรังใช่ค่ะ
เป็นดินลูกรัง
จริงๆก็จะบอกว่าง่ายก็ไม่ได้ง่ายนะคะยากก็ไม่ได้เกินความสามารถ
ครับ
เพียงแต่ว่า เอ่อ เขาพิถีพิถัน
อืม
ค่ะ รายละเอียดจะเยอะนิดนึงค่ะ แต่ แต่ที่นัดเลือกปลูกเพราะว่าไม่ต้องใช้สารเคมี ค่ะปลูกอินทรีย์
อืม
แล้วเราก็อยู่ที่สวนด้วยสามารถที่จะ
ครับ
อยู่กับธรรมชาติได้
ขอบคุณนัทก็มาอยู่ที่สวนนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอยู่ตรงนี้เลยก็อยู่
ค่ะปลูกบ้านทรงไทยค่ะ
อยู่กับอินทผลัมทุกวันเลย
ใช่ค่ะ อากาศบริสุทธิ์ค่ะ
แล้วกี่ กี่ กี่เดือนกี่ปีครับเวลาปลูกแล้วกว่าจะมีผลผลิต
ค่ะ เอ่อจริงๆแล้วจริงๆแล้วเอ่ออยู่ที่ปลูกนะคะ
ครับ
ตามมาตรฐานทางอิรักหรือว่าอาหรับเนี่ยทางตะวันออกกลางอ่ะ
ครับ
จะประมาณห้าปี แต่ที่เนี่ยด้วย
อืม
เอ่อเมืองไทยอุดมสมบูรณ์
ครับ
ค่ะใช้เวลาปลูกสามปีครึ่ง
อืม
ก็
ได้ผลละ
ค่ะมีให้รับประทานแล้วค่ะ
และพันธุ์นี่ครับพันธุ์อะไร
พันธุ์นี่คือเป็นเนื้อเยื่อค่ะจะมาจะมาจากทางอิรักแล้วก็อิหร่านค่ะทางอาหรับค่ะ
อืม ตอนนี้เป็นผลไม้ของทางนู้น
ก็จะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณสมบัตินะว่าเป็นเหมือนเป็นผลไม้ด้วยเป็น้ยาด้วยเลย
โอ ใช่ใช่ค่ะที่ที่ที่เลือกปลูกอินทผลัม
อืม
เนื่องด้วยว่าแล้วเป็นผลไม้ที่มีอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานด้วยค่ะที่อัลเอ่อที่พระเจ้าท่านประทานให้พี่น้องมุสลิมค่ะเป็นผลไม้ที่
อืม ครับ
มีประโยชน์สูงมากค่ะ
อืม
ด้วยคุณสมบัติคือเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยว
ครับ
ค่ะสามารถคนที่เป็นเบาหวานความดัน
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยจะช่วยลดค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง
ครับ
ค่ะก็จะช่วยให้รักษาป้องกันมะเร็งในลำไส้
อืม
รักษารักษากระเพาะด้วยค่ะประโยชน์เยอะมากค่ะ
ก็เหมือนเหมือนกินยานี่เลยแต่เป็นผลไม้
ใช่ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
กินธรรมดาเนี่ยเนาะ
ค่ะธรรมดาลองมีแต่มี ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะคะ
ครับ
ต้องต้องมีวิธีรับประทานด้วย
มีวิธี <laughs> เดี๋ยวตอนหลังเดี๋ยวจะมาคุยว่า แล้ว ตอนนี้ปลูกกี่ต้นครับที่นี่
<laughs> เอ่อหกร้อยกว่าต้นค่ะ
หกร้อยหกร้อยกว่าต้นนี่กี่ไร่
ค่ะ อ่าอ่าบนพื้นที่หนึ่งร้อยแปดไร่แต่เราแบ่งก็คือเป็นห้าสิบไร่
อืม ครับ
ห้าสิบไร่ก็คือจะปลูกอินทผลัม
อืม
ค่ะสามอ่าส่วนสามสิบไร่จะทำเป็นโคกหนองนา ค่ะแล้วก็มีที่ว่างๆไว้อีกนิดหน่อยค่ะ
อืม ครับ ก็ตอนนี้ก็มีผลผลิตแล้ว
มีผลผลิตหนึ่งร้อยต้นค่ะ
ตอนนี้มีแล้ว
ค่ะ
แล้ว
ให้รับประทาน
ยังไงไปขายยังไง ไปส่งออกไหมหรือยังไง
ก็ เอ่อยังยังค่ะยังให้ไม่มากพอ
อืม
ผลผลิตก็อยู่ที่ประมาณแปดตัน
ครับ
แปดตันส่วนหนึ่งก็คือจำหน่ายหน้าสวนเพราะว่า
ครับ
นัดทำแบบท่องเที่ยวด้วยค่ะก็มีจำหน่ายที่หน้าสวนแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าแถวละแวกนี้ค่ะมารับซื้อส่วนหนึ่งก็ไปแปรรูป
อืม ครับ อืมแปรรูปทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ แปรรูปก็จะทำเป็นฟรีดายอ่าตรงนี้กลุ่มวัยรุ่นจะชอบรับประทาน
ครับ
ค่ะก็จะเป็นลูกที่เขาร่วงอ่าแล้วก็มาแปรรูปค่ะเป็นสกัด
อืม
สกัดเป็นผลไม้น้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาไว้จำหน่ายทั้งปีได้เลย
อืม
ค่ะ
เราทำเป็นน้ำผลไม้
ใช่ค่ะมีเมนูส้มตำอินทผลัม
อืม ครับ
ค่ะเป็นไซรัปด้วยค่ะเป็นน้ำเพื่อสุขภาพเป็นไอศครีมค่ะเป็นไอติมได้
อืม
ค่ะ
แล้วทำเป็นไวน์ได้ไหม
ไวน์อร่อยมากค่ะ
อืม
ได้รสชาติที่ดีมากเพราะว่า เขาจะมีความเอ่อมีความฝาดนิดนึง
อืม
ค่ะมีความฝาด แล้วก็มีความหวานเป็นรสชาติที่อร่อยค่ะลงตัวเพราะเวลาที่เราเก็บ
อืม
เราก็จะเอาลูกที่เขาเขียวๆเหลืองๆลูกที่ร่วงอะค่ะเอามาทำ
ครับ ครับ
ทำไวน์
อืม
ได้ รสชาติที่ดี
ตอนนี้ยังไม่เห็นในในในตลาดอะไรไม่มีไม่ไม่ไม่ค่อยมีขายนะ
ไวน์เหรอคะ
ไม่ใช่อินทผลัมนะครับปกติในตลาดเราก็จะมีใช่ไหมมีทุเรียนมีเงาะมีมังคุดแต่อินทผลัมยังไม่ไม่มีนะ
ค่ะค่ะ เป็น ค่ะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ค่ะเพิ่งจะมาแรงๆเมื่อ
อืม
ปีสองปีเนี้ยค่ะ
คือไม่พอขายว่างั้นนะไม่ไปถึงตลาดอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วที่
ก็เริ่มเป็นที่รู้จักค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเพิ่งไปออกช่องแปดมาเขาไปสัมภาษณ์เรื่องอะไรมาครับ
ใช่ค่ะ อ่าปากท้องต้องรู้ค่ะ
อืมออกอากาศยังเลย
ก็ on air วันที่ยี่สิบสี่นี้ค่ะ
อ๋อยี่สิบสี่
ค่ะ
ไปแนะนำอะไรเขาครับ ในช่อง
ก็แปรรูปค่ะปากท้องต้องรู้ค่ะ
อืม อืม เดี๋ยวไว้ชม
เป็น signature ของทางสวน
เดี๋ยวเข้าไปดู
เอ่อต้องมาวันที่ยี่สิบเจ็ดด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูช่องแปดก่อนวันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ค่ะค่ะปากท้องต้องรู้
เดี๋ยวจะ on air นะครับ แล้วก็งานใหญ่ อีกงานหนึ่งที่ที่เนี่ยที่เนินมะปรางเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
มีอะไรบ้าง
อ่ายี่สิบเจ็ด
เป็นเป็นงานอะไรครับ
เดือนนี้นะคะเดือนกรกฎาคม
ครับ
ค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เป็นงานอะไร
ค่ะเป็นเทศกาลอินทผลัมค่ะ ที่บ้านเขาดินตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางค่ะ
ครับ ที่สวนนี่เลยนะ
ที่สวนนี้เลยค่ะ
มีอะไรบ้างครับงานมีกี่วันก่อน
ก็เอ่องานก็จัดตลอดหนึ่งอาทิตย์อะค่ะค่ะช่วงวันหยุดยาวก็ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด
อืม เริ่มตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดครับ
ค่ะไปเลยตลอดเจ็ดวันค่ะ
ครับ
ก็จะมีการแสดงค่ะของของชุมชนออกบูธชุมชนค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็เอ่อผู้โดยเฉพาะกลุ่มผู้ปลูกอินทผลัมของอำเภอเนินมะปรางแล้วก็ละแวกใกล้เคียงใกล้เคียง
อืม
ค่ะที่ปลูกอินทผลัมก็ห้าหกสวนนะคะ
ครับ
ค่ะที่จะมาออกบูธค่ะ
แล้วได้บูธมีอะไรบ้างมีอินทผลัมแล้วก็มีแปรรูปด้วยไหม
ก็ เอ่อมีแปรรูปด้วย
อืม
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็
ทั้งเป็นอาหารค่ะด้วย
ก็ walk in เข้ามาได้เลย
เข้ามาได้เลยค่ะ
จริงๆแล้วมาไม่ยากนะที่เนี่ยครับพอถึง
ค่ะ Google Map ส่งหน้าสวนเลย
ถึง ถึงตลาด ถึงเมืองอะนะ
ค่ะอำเภอเนินมะปราง
อำเภอเนินมะปรางนะแล้วก็จะมีมีซอย
ค่ะ ตรงมาเรื่อยๆ ค่ะ
ถนนแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลยตรงตรงอย่างเดียวเลย
ค่ะ ตรงมาทางวัดถ้ำลอดค่ะค่ะตรงอย่างเดียว
ใช่ ครับ แล้วก็เลี้ยวหน่อยหนึ่งก็ถึงละ
ค่ะมีป้ายบอกค่ะ
แล้วอนาคต
ภาษาไทย
ขยายไหม จะขยาย พื้นพื้นที่ไหม
ขยายค่ะขยายค่ะ
อืม
ค่ะอนาคตก็
จะขยายสักกี่ต้น
เอ่อขยาย ก็ตั้งตั้งไว้ที่หนึ่งหมื่นต้น
หนึ่งหมื่นต้นเลย
ค่ะหนึ่งหมื่นต้น
โอ้หนึ่งหมื่นต้นใช้ที่กี่ไร่เนี่ยครับ
อ่าใช้ที่คือเราปลูกระยะสิบคูณสิบค่ะประมาณหกร้อยไร่
อืม
ระยะสิบคูณสิบที่ปลูก
แล้วที่เรามีอยู่แล้วเหรอหรือต้องไป
เอ่อ
ไปซื้อเพิ่ม
ก็ขาดอีกนิดหน่อยค่ะ
อืมแต่เป็นผืนเดียวกันหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นผืนเดียวกันเลยนะ
ค่ะก็ให้เกษตรกรปลูกด้วยเพราะว่าเวลาที่เราปลูกแล้วหนึ่งต้นอย่างเงี้ยคือเขาจะแตกห้าหน่อ
อื ม ครับ
อ่าแล้วก็ให้เกษตรกรแบ่งปลูกด้วยค่ะ
อื
ค่ะ
ม
อาจจะไม่ได้ทำคนเดียวทั้งหมด
ต่อไปก็จะเป็น พืชเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ
เนาะ แล้วแปรรูปแบบมีเราจะทำอะไรไหมเราจะทำแปรรูปส่ง
พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ค่ะ
ส่งขายทั่วประเทศไหมจะแปรรูปอะไรบ้าง
จริงๆอ่ะส่งออกได้เลยนะคะเป็นฟีดไดอร่อยค่ะ
อืม
จะเจาะกลุ่มวัยรุ่นค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่งออกได้เลย
ส่งออกได้เลยมีน้ำสุขภาพด้วยอะค่ะ
อืมแล้วของเราจะทำไหมจะจะเป็นโรงงานไหม หรือจะปลูกอย่างเดียว
อนาคตต้องแปรรูปอะค่ะแปรรูปด้วยค่ะ
ต้องแปรรูป นะครับ ก็อยากจะให้คุณนัทแนะนำเกิด ใครจะลองปลูก
อ๋อยินดีค่ะยินดีค่ะเพราะว่าของเอ่อที่สวนจะทำโมเดลไว้หนึ่งร้อยต้นค่ะสำหรับเกษตรกรในครอบครัว
ชาวสวน นะครับ อืม ครับ
โดยที่ไม่ต้องจ้างแรงงานเลย
อืม
ค่ะ เอ่อยกเว้นเฉพาะในฤดูที่ได้ผลผลิตเนี่ยนะคะถึงอาจจะจ้างเพิ่ม
อืม
ค่ะสองคนสามีภรรยาทำได้โมเดลหนึ่งร้อยต้น สามารถที่จะเลี้ยงได้ทั้งครอบครัวค่ะ
ร้อยต้นใช่ไหมครับ
ค่ะหนึ่งร้อยต้นหนึ่งร้อยต้นนี่จะให้ผลผลิตอยู่ที่ เอ่อต้นเฉลี่ยต้นละหนึ่งร้อยโล
ใช้ที่ ใช้ที่กี่ไร่ครับร้อยต้น
ร้อยต้นก็ สี่ไร่ค่ะ
อืม
ค่ะ
เอาถ้าเขาปลูกเยอะๆอย่างเงี้ยเกิดชาวบ้านมาปลูกกันแล้วมันก็ไม่เป็นคู่แข่งเราหรอ
โอ้ยิ่งดีสิคะเพราะว่าเราจะได้ส่งออกได้ค่ะ
อืม
เพราะเมื่อไม่กี่วันเนี้ยได้มองว่าตลาดอ่ะ ยังยังยังอีกเยอะค่ะมีไต้หวันเอ่อมีเอ่อเกาหลีใต้ค่ะมีโอกาสมาได้ทานอินทผลัมที่สวน
อืม ครับ
ปรากฏว่าชอบมาก
อืม
ค่ะ
มันคือตอนเนี้ยมันกิโลละหลายร้อยนะตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ราคา
ทั้ง ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สวนจำหน่ายอยู่ที่สี่ร้อยบาท
สี่ร้อย
อ่าแต่ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นค่ะ
ผมกลัวว่าถ้ามัน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ทำกันเยอะๆมันจะเหลือร้อยสองร้อยดิราคามันจะตกไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตรงนั้นเราส่งออกได้
อืม
ค่ะต้องมีวอลลุ่มที่มากพอ ค่ะ
แต่การดูแลมันมันยากนะ มันต้องเอาใจใส่นะ
เอาใจใส่
อืม
ค่ะต้องละเอียดแล้วก็พิถีพิถันค่ะต้องมีการผสมเกสร
อืม
ค่ะตัวผู้มาผสมตัวเมีย มีการแต่งลูกมีการห่อค่ะ
อืม
ก็ดูแลปลานิดนิดนึงค่ะ
เอาเลยวกกลับไปตอนนี้ร้านทำขนมเลิกละ
ร้านทำขนมทำมา
โรงงานทำขนมเลิกละ
กิจการโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อ๋อแต่มีคนดูแลอยู่
มีคนดูแลค่ะ
เอาแล้วเรามาใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมัน เราอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะมันอย่างนี้มันมันมันดูแล้วมันวังเวงของเราไม่รู้
โอ้เป็นอะไรที่แบบ
เป็นไง ละ
สงบอะค่ะเราได้อยู่กับธรรมชาติค่ะ
อืม
ตื่นมาก็มองเห็นท้องฟ้ามองเห็นธรรมชาติทุกวัน
อืม
ไม่เหมือนกันสักวันหนึ่ง
อืม
สวยงามสงบค่ะชอบ
ก็ดีสรุปแล้วก็
ค่ะอากาศบริสุทธิ์
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าสวนที่นี่นะครับชื่อว่าสวน
อินทผลัมพิษณุโลกค่ะ
อินอินทผลัมอินทผลัม
ค่ะอินทผลัมค่ะ
อินทผลัมพิษณุโลก
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะเป็นสวน น่าจะใหญ่ที่สุดในพิษณุโลกนะ
ไม่กันนั้นมั้งค่ะ
เพราะว่ามันยังไม่มีปลูกหกร้อยต้นมีไหมไม่มีไม่ถึง
<laughs> ค่ะ
ก็น่าจะก็เป็นเบอร์ต้นๆของพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ กลุ่มที่ทำอินอินทผลัมก็จะรู้จักกันหมด
ค่ะ
จะช่วยกัน
ค่ะ
ดูกันอะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
ที่พิษณุโลกเราก็ได้มี
ใช่ค่ะ
ผลไม้ตัวใหม่
ใช่ค่ะนอกจากว่าฤดูกาลช่วงพฤษภาเราจะมีมะม่วงน้ำดอกไม้ซึ่งเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของอำเภอเนินมะปรางของพิษณุโลกอยู่แล้ว
ครับ ครับ ใช่ ครับ
แล้วก็ต่อจากมะม่วงก็จะเป็นทุเรียน
อืม
ค่ะพอหมดฤดูกาลทุเรียนเราก็จะเป็นอินทผลัม
อืม
ค่ะทำให้ เกษตรกรพี่น้องมีงานทำ
อืม โอเคเลย นะครับตอนนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณคุณนันเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณที่มาเลือกที่พิษณุโลก
ค่ะยินดีค่ะ
นะครับแล้วก็ขอให้ เพื่อนๆพรรคพวกนะครับที่
ค่ะ
น้องๆที่เป็นคนพิษณุโลกนะแล้วก็ ไปอยู่กรุงเทพก็น่าจะกลับมาช่วย
ค่ะ ค่ะ
พิษณุโลกกันนะครับเอาวิวัฒนาการใหม่ๆมาทำพิษณุโลกก็จะได้เป็นเมือง
ค่ะ
ที่
เที่ยว
ท่องเที่ยวที่น่าอยู่ขึ้น
ค่ะ ที่น่าอยู่ค่ะ
นะครับ จะขอบคุณใครบ้างไหมมีใครมาช่วยบ้างไหม
เอ่อก็ขอบคุณหลายภาคส่วนมากค่ะขอบคุณท่านในอำเภอขอบคุณ
ครับ ในอำเภอที่เนินมะปราง
เอ่อในอำเภอเนินมะปรางในอำเภอสวาย
จะเป็นผู้หญิงใช่ไหม
เอ่อ
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ในอำเภอสวายครับ
อ๋อเป็นผู้ชายครับ
ค่ะในอำเภอท่านใหม่ยังไม่ได้เจอเลยค่ะ
อำเภอท่านใหม่เป็นผู้หญิงเนี่ย
ค่ะเป็นผู้หญิง
ใช่ไหมครับครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านในอำเภอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะขอบคุณรองทรงพล
ครับ
ค่ะขอบคุณพี่ทีมทเอ่อ
ท่องเที่ยวกีฬา
ท่องเที่ยวกีฬาค่ะขอบคุณท่องเที่ยวรองเบน
อืม
ค่ะทททค่ะขอบคุณทุกภาคส่วน
อืม
ค่ะ
คนสำคัญก็คือ อาจารย์วศิน
อาจารย์วศินทร์ลืมไม่ได้เลยค่ะอาจารย์วศินทร์ค่ะ
นะอาจารย์วศินนะลืมไม่ได้ นะครับ อาจารย์วศิน
ขอบพระคุณมากค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรวศิน
ค่ะ
ปัญญาวุฒิกุล
ค่ะ
นะครับก็โอเคเลยแล้วก็ ย้ำอีกทีนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะครับมากันให้ได้เลย
ค่ะ
ที่นี่นะครับแล้วจะเป็นบรรยากาศที่ เราได้มาเห็นอินทผลัมสดๆมาชิมกันสดๆแล้วก็มาดูการแปรรูปมาดูกันว่าอาจจะมีไอเดียนะครับที่จะไปทำไปปลูกขึ้นนะครับก็มาปรึกษาคุณนันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ยินดีให้คำปรึกษา
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณเป็นอย่างสูง
ค่ะ
เลยทีเดียวนะครับที่มาพูดคุยกันในรายการ
ค่ะ
ช่องผมช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับจริงๆเป็นรายการกิจขยี้ข่าวจะเป็นทางการเมืองนะครับแต่วันนี้ก็พักหน่อยเราก็เครียดกันมานานในเรื่องการเมือง
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็ปล่อยเข้าไปนะครับตอนนี้เรามาเรื่องทำมากินเรื่องปากท้อง
ค่ะ
บ้างนะครับแล้วก็จะมีรัฐบาลชุดใหม่ก็น่าจะดีขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับเกษตรและที่นี่ก็เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับโอเคมากเลยขอบคุณครับขอบคุณคุณมากครับครับผมตอนต้นที่คุณคุณนัทคุณนัทเกริ่นนำ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
เรื่องวิธีวิธีรับประทานอินทผลัมมันมันจะไปยากอะไรครับมันก็หยิบเข้าปากเลยมันยังไงมันมีวิธียังไงครับ
<laughs> ลองลองลองสิคะดรลองทานดูอ่ะนัดนัดนัดยังไม่แนะนำนะ
วิธีเลือกก่อน วิธีเลือกก่อนนี่ทั้งทั้งหมดที่ทานได้ทุกลูกเลย
ทานได้ทุกลูกเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ทานปกติเราก็จะทานแบบนี้
หวานทุกลูก ประทับใจทุกจัน
ทานแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะพอดีว่าทำแบบนั้น
อืม
ค่ะค่ะ
ปิดแล้วถูก
อ่าอันนี้ไม่ถูกค่ะ
อืม
แต่ก็ลูกเดียวกันนะคะลองทานอีกอีกตามยาวค่ะทานแบบนี้นะคะทานตามเนี้ยค่ะอ่ะลองทานเลยค่ะแล้วดูรสชาตินะคะต่างกันไหมคะ
ยังไงครับ อืม อืมเมื่อกี้มันฝาดอันนี้มันหวานกว่า
ใช่ค่ะ
อืมมีวิธีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวด้วยนะคะทานทานลูกใหม่อ่ะ
ต้องแบบนี้นะครับต้องทางยาวครับโอ้โห
อ่าแบบเนี้ย ค่ะ ทานยาวอ่ะลูกลูกใหม่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าถ้าหยิบมากินนะเขาจะรู้เลยนะบ้านนอกนะครับมันก็จิบไวน์นะ <laughs> ตามตามยาว
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆตามไหนก็ได้แต่รสชาติมันไม่เหมือนกัน
ต่างกันไม่เหมือนกันค่ะ
นะแล้ววิธีเลือก
ตะกี้รสชาติที่บอกก็คือเป็นรสชาติของสารแทนนินซึ่งมีประโยชน์จะช่วยลดอาการอักเสบของร่างกายเพียงแต่ว่าถ้าทานแบบนี้ความหวานเขาจะกลบรสชาติฝาด
ครับ อืม
อ่ะเอ่อลองทานดูค่ะค่ะ
อืม
ยังมีความฝาดอยู่ไหมคะ
ไม่มีหวานเลยครับ
ค่ะเพราะว่าจริงๆมีเพราะเมื่อกี้ชิมมี
อืม
แต่ทีเนี้ยถ้าทานแบบนี้ความหวานเขาจะกลบความฝาดไปหมดเลย
อืม อ้าวแล้วหวานอย่างนี้มันพวกเบาหวานกินได้ไหมเนี่ย
เป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยว รับประทานได้ค่ะเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวไม่สะสมลดความลดเบาหวานลดไขมันอุดตันลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด
อืม แล้ววิธีเลือกอะครับ
วิธีเลือกก็
มันต่างกันไหม
อาจจะหาต่างกันค่ะถ้าร้อยสามสิบห้าวันก็จะได้หวานจัดแต่ถ้าเราเลือกตัดคือทุกก้านทุกจันเลยเราจะมีวันที่ผสมเกสรเราจะนับวันแต่ถ้าเราอยากจะได้หวานน้อยเราก็ตัดที่ร้อยยี่สิบห้าวัน
อืม ครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปทาง ทางอาหรับใช่ไหม
ค่ะค่ะ
คนเขาเขาทานยังไงครับ
ปลูกตะวันออกกลาง
ตะวันออกกลาง
ตะวันออกกลางส่วนมากเขาจะไม่ค่อยปลูกผลสดเพราะว่าทางโน้นน่ะอุณหภูมิ พอที่จะทำผลแห้ง
อื
จะได้ราคาแล้วก็เก็บได้นานกว่า
ม
อย่างผลแห้งนี่เก็บได้ปีสองปี
ก็ได้ข่าวว่าเขาต้องทานทุกวันไหมหรือไงวิธีทาน
อ๋อทานทุกวันค่ะวันละเจ็ดเม็ด
วันละเจ็ดเจ็ดเม็ด
ค่ะ ค่ะ
ทานทุกวัน
แต่ถ้าเป็นผลสดเนี่ยความพิเศษจะอยู่ตรงที่ว่าจะมีไฟเบอร์สูง จะช่วยลดป้องกันมะเร็งในลำไส้
อืม
ลดการอักเสบ ของกระเพาะค่ะ
อืม โอ้
ค่ะประโยชน์เขาจะสูงกว่าแบบผลแห้งค่ะ
ครับผม แล้วพื้นที่ที่ปลูก
พื้นที่ที่ปลูก ที่นี่
ครับ
อัตลักษณ์เลยค่ะคือว่าเป็นพื้นที่ปลูกดินลูกรังค่ะทั้งหมดเลย
อืมดินลูกรัง
ค่ะดินลูกรังค่ะ
ดินลูกรังมันก็ปลูกอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้ว ใช่ไหมมันจะแห้งแล้งป่ะ
เอ่อ ใช่ค่ะคือปกติดินลูกรังเนี่ยถือว่าเป็นดินที่ไม่มีอินทรีย์วัตถุ
ครับ
ค่ะเป็นดินที่เสื่อมสภาพ
อืม
ในกรมวิชาการนะคะแต่ว่าบังเอิญว่า เราปลูกอินทผลัมแล้วกลับได้รสชาติที่ดี
อืม
เปลือกจะบางเนื้อแน่นหวานกรอบ
อืม
ค่ะ
อ๋อมันเหมาะกันเลย
รสชาติจะเข้มข้นใช่ค่ะ
โอ้
จะได้รสชาติที่มีความมันๆนิดๆค่ะจะมีความเข้มข้นของอินทผลัม
อืม ครับ
แม้กระทั่งความฝาดความหวานนี่ค่ะความหวานจัดของเขาไปกลบความฝาดหมด
อืม
ทำให้เรากินหลายคนจะอุทานว่าอุ้ยไม่ฝาดเลย
อืม อืม
ค่ะ
โอเค
นี่คือนี่คือดินลูกรังค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน ชีวิตของเราต่างกันทุกชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมายจะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมายชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านเมื่อเกิดมาก็มีชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ล้วนได้มีชีวิตหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยร้อยทั้งร้อยมันยังรักชีวิตมัน กับอีกคนที่ชอบฆ่ามัน จิตใจมันไม่กลัวบาปกรรม ไอ้พวก นี้แต่ต้องโดนเวรกรรมชีวิตใครชีวิตมัน แต่อยากให้มองกลับกัน ชีวิตใครใครก็รัก เราเกิดมาได้มีชีวิตมองย้อนไปสักนิดว่าชีวิตเราเป็นอย่างไร เป็นคนที่จิตใจดีหรือเป็นคนที่มีอคติในใจ ถ้ามองคนให้ดูที่จิตใจ แต่บางคนรู้หน้าไม่รู้ใจ กับชีวิตที่รู้อยู่สบายแต่ถึงวันสุดท้ายก็ตายทิ้งกัน ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อพลิกชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อพลิกชีวิตกลับได้